สวัสดีค่ะสำหรับวิธีการทำชุดเดรสชุดนี้ให้สร้างแบบแพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมมาค่ะ ในส่วนของวิธีทำแนทแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสร้างกระโปรงกันค่ะ ให้ลากเส้นยาวหน้าลงมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆลองวัดจากเอวของตัวเองลงมาว่าต้องการให้ในส่วนของกระโปรงยาวเท่าไหร่ค่ะ อย่างของแนทต้องการให้ยาว 55 เซนนะคะ แนทก็จะวัดจากเส้นเอวลงมา 55 เซนค่ะ และขีดเส้นปิดตรงจุดนี้เลยค่ะ ในส่วนของกระโปรงก็จะรูดระบายนิดหน่อยค่ะ ให้วัดจากจุดนี้ออกมา 8-10 เซนค่ะ
ของแนทวัดออกมาที่ 8 เซนนะคะ
และขีดเส้นปิดตรงนี้ค่ะ และเขียนเครื่องหมายสันทบตรงนี้ค่ะ ในส่วนของกระโปรงชิ้นหลังก็ให้ทำเหมือนกันเลยค่ะ แนทวาดเบี้ยวนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ
ต่อไปเราจะมาปรับในส่วนของคอเสื้อชิ้นหน้านะคะ ให้วัดจากจุดนี้ลงมา 4.5 เซนค่ะ วัดจากจุดนี้เข้ามา 4.5 เซนค่ะ และใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอหน้าใหม่ค่ะ ต่อไปมาปรับในส่วนของคอเสื้อชิ้นหลังค่ะ วัดจากจุดนี้เข้ามา 4.5 เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ลงมา 4 เซนค่ะ ใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอหลังใหม่ค่ะ และเขียนเครื่องหมายสันทบตามนี้เลยค่ะ ต่อไปให้วัดในส่วนของคอเสื้อชิ้นหน้าและคอเสื้อชิ้นหลังค่ะ ให้จดค่าที่วัดได้ไว้ค่ะ จากนั้นให้พับสายวัดเข้ามาหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ลองนำไปสวมหัวของเราดูค่ะว่าสามารถลอดผ่านหัวของเราได้ไหม เพราะตัวเดรสตัวนี้นะคะแนทจะทำเป็นสวมคอไปเลยค่ะ ของแนทสามารถสวมผ่านหัวได้พอดีเลยนะคะ แต่ถ้าหากของเพื่อนๆคับไปนะคะ ก็ให้ปรับแพทเทิร์นลงมาใหม่ค่ะ โดยว่าลงจากจุดนี้ก็ได้ หรือจะปรับในส่วนของเส้นไหล่ แต่อย่าลืมว่าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังของเส้นไหล่จะต้องเท่ากันนะคะ ต่อไปให้นำค่าที่เราวัดได้เมื่อกี้มาบวกเผื่อหลวมอีก2เซนนะคะ ของแนทจะได้ 30.8 นะคะ เราจะนำค่าความยาวตรงนี้มาทำผ้าคลุมคอนะคะ ขีดเส้นความยาวตรงนี้เท่ากับค่าที่หาได้ แล้ววัดขึ้นไป 3 เซน 3 เซน จากนั้นขีดเส้นปิดค่ะ และเขียนเครื่องหมายสันทบตรงนี้ค่ะ ต่อไปให้เราวัดความยาวของเส้นเอวตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของผ้าคาดเอวค่ะ ให้ขีดเส้นความยาวตรงนี้เท่ากับค่าที่วัดได้ค่ะ และวัดขึ้นไป 4.5 เซน 4.5 เซน จากนั้นขีดเส้นปิดค่ะ เขียนเครื่องหมายสันทบตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปในส่วนของเชือกที่เอวนะคะ ให้ขีดเส้นความยาวเท่ากับ 85 เซนเลยค่ะ แล้ววัดขึ้นมาที่ 4 เซนค่ะ ความยาวตรงนี้ก็เท่ากับ 85 เซนเหมือนเดิมค่ะ วัดลงมา 4 เซนค่ะ เขียนเครื่องหมายสันทบตรงนี้ค่ะ ต่อไปให้นำแพทเทิร์นแขนเสื้อตัวหลวมมาค่ะ วิธีทำแนทแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ โดยแนทจะกำหนดความยาวตรงนี้อยู่ที่ 18 เซนค่ะ ต่อไปก็สามารถวางแพทเทิร์นลงบนผ้าเพื่อตัดผ้าได้แล้วค่ะ ชิ้นหน้าให้เผื่อเย็บตรงรอบนี้ที่ 1 เซนค่ะ ตรงนี้เป็นสันทบนะคะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ ชิ้นหลังเผื่อเย็บตรงรอบนี้ที่ 1 เซนค่ะ ฝั่งนี้เป็นสันทบนะคะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ กระโปรงชิ้นหน้าเผื่อเย็บตรงรอบนี้ที่ 1 เซนค่ะ ส่วนชายเผื่อเย็บ 2 เซนค่ะ ตรงนี้เป็นสันทบค่ะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ กระโปรงชิ้นหลังเผื่อเย็บตรงรอบนี้ที่ 1 เซนค่ะ ส่วนชายเผื่อเย็บ 2 เซน ฝั่งนี้เป็นสันทบค่ะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ ผ้ากุ้นคอเสื้อให้วางผ้าตรงนี้เป็นสันทบ จากนั้นตัดตามรอยโดยที่ไม่ต้องเผื่อเย็บค่ะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ ผ้าคาดเอวให้วางผ้าตรงนี้เป็นสันทบ จากนั้นตัดตามรอยโดยที่ไม่ต้องเผื่อเย็บ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ และเชือกที่เอววางผ้าตรงนี้เป็นสันทบ จากนั้นตัดตามรอยโดยที่ไม่ต้องเผื่อเย็บค่ะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นเช่นกันค่ะ ส่วนแขนเสื้อให้วางผ้าตรงนี้เป็นสันทบค่ะ และเผื่อเย็บตรงรอบนี้ที่1เซนค่ะ ส่วนชายเผื่อเย็บที่2เซนค่ะ ตัดทั้งหมด2ชิ้นค่ะ ตัดผ้าเสร็จแล้วก็ให้ใช้กระดาษคาร์บอนและที่กดรอยกดรอยตามส่วนต่างๆเลยนะคะ ต่อไปก็ให้ใช้กรรไกรขีดตรงส่วนสันทบตรงนี้นะคะ เพื่อบอกตำแหน่งตรงกลางค่ะ ในชิ้นนี้จะเป็นผ้าคาดเอวนะคะ และขีดในส่วนของแขนเสื้อทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ
เราจะได้ผ้าทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ มีเสื้อชิ้นหน้า1ชิ้น เสื้อชิ้นหลัง1ชิ้น กระโปรงชิ้นหน้า1ชิ้น กระโปรงชิ้นหลัง1ชิ้น แขนเสื้อ2ชิ้น ผ้ากุ้นคอเสื้อ1ชิ้น ผ้าคาดเอว1ชิ้น และเชือกผูกเอว1ชิ้นค่ะ มาเริ่มเย็บกันได้เลยค่ะ
ประกบเสื้อชิ้นหน้าด้านถูกกับเสื้อชิ้นหลังด้านถูกชนกันค่ะ จากนั้นเย็บและโพ้งในส่วนไหล่และส่วนข้างลำตัวค่ะ
ต่อไปให้พับแขนเสื้อโดยให้ด้านถูกชนกันแบบนี้ค่ะ เย็บและโพ้งในส่วนนี้ค่ะ พับปลายแขนเสื้อขึ้นมาครั้งละ1เซนค่ะ และกัดเข็มหมุดยึดไว้ เย็บตรงส่วนนี้ค่ะ ต่อไปให้กลับด้านแขนเสื้อเป็นด้านถูกนะคะ จากนั้นนำแขนเสื้อสอดเข้าไปในตัวเสื้อโดยให้ด้านถูกชนกันค่ะ นำส่วนที่ขีบไว้ให้ชนกับเส้นไหล่ของตัวเสื้อด้วยนะคะ จากนั้นกัดเข็มหมุดยึดไว้รอบแขนเสื้อเลยค่ะ เย็บและโพ้งตรงส่วนนี้ค่ะ
ต่อไปก็กลับด้านเสื้อค่ะ จากนั้นให้นำผ้ากุ้นคอเสื้อมาค่ะ โดยให้ด้านถูกชนกันนะคะ และพับตรงส่วนนี้เข้ามาประมาณ1เซนค่ะ กัดเข็มหมุดรอบคอเสื้อเลยค่ะ เย็บรอบคอเสื้อค่ะ
ให้วางผ้ากุ้นตรงนี้ปิดทับไปเลยนะคะ เวลาเย็บ
ต่อไปให้ขีบรอบคอเสื้อค่ะ ระวังอย่าให้โดนด้ายที่เย็บไว้ขาดนะคะ ต่อไปให้พับผ้ากุ้นเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ
จากนั้นกัดเข็มหมุดยึดไว้รอบคอเสื้อเลยค่ะ
เย็บรอบคอเสื้อค่ะ ชิ้นนี้เป็นกระโปรงชิ้นหน้านะคะ ให้เย็บรูดตรงส่วนนี้ค่ะ เดินด้ายทั้งหมด2เส้นโดยปรับความยาวด้ายห่างสุดค่ะ ดึงด้ายออกมาให้ยาวไว้เพื่อดึงรูดด้วยค่ะ เย็บด้านในเส้นเผื่อเย็บนะคะ ต่อไปให้ดึงรูดส่วนกระโปรงให้เท่ากับความยาวของเสื้อตรงนี้เลยค่ะ ดึงรูดมาถึงตรงกลางก็ไปดึงอีกฝั่งหนึ่งต่อนะคะ กระโปรงชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ประกบกระโปรงชิ้นหน้าและชิ้นหลังโดยให้ด้านถูกชนกันค่ะ จากนั้นเย็บและโพ้งในส่วนข้างลำตัวให้ติดกันค่ะ พับในส่วนชายกระโปรงเข้ามาครั้งละ1เซนค่ะ และกัดเข็มหมุดยึดไว้รอบชายกระโปรงเลยค่ะ เย็บรอบชายกระโปรงค่ะ ต่อไปให้นำผ้าคาดเอวด้านผิดมาวางทับลงบนตัวเสื้อด้านถูกนะคะ ให้ส่วนที่ขีบไว้อยู่ตรงกลางของตัวเสื้อค่ะ จากนั้นกัดเข็มหมุดยึดไว้ไปถึงด้านหน้าของตัวเสื้อเลยค่ะ ให้พับตรงส่วนนี้เก็บเข้าไป1เซนค่ะ ฝั่งนี้ก็พับเข้ามา1เซนเหมือนกันค่ะ เย็บตรงส่วนนี้ค่ะ ต่อไปให้นำเสื้อสอดเข้าไปในกระโปรงค่ะ โดยให้ด้านถูกชนกัน และให้เสื้อด้านหน้าชนกับกระโปรงด้านหน้า เสื้อด้านหลังชนกับกระโปรงด้านหลังค่ะ จากนั้นกัดเข็มหมุดยึดไว้ค่ะ เย็บและโค้งในส่วนนี้ค่ะ จากนั้นให้กลับด้านเสื้อออกมาค่ะ ต่อไปให้พลิกผ้าคาดเอวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นพับเข้าไป1เซนค่ะ และกัดเข็มหมุดยึดไว้ค่ะ เย็บตรงส่วนนี้ค่ะ และเย็บกดรอยด้านล่างด้วยนะคะ โดยให้ตะเข็บด้านในอยู่ข้างบนของตัวเสื้อนะคะ ต่อไปนั้นก็จะมาเลาะในส่วนของด้ายที่เรารูดระบายไว้นะคะ เพราะว่าตอนเย็บรูดแนทเย็บด้านล่างเส้นเผื่อเย็บค่ะ ในส่วนของเชือกคาดเอวให้พับและรีดแบบนี้เลยนะคะ เย็บตรงนี้ค่ะ ต่อไปก็ให้นำเชือกสอดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ชุดเดรสตัวนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ